ที่รักที่รอตอนที่สิบสี่รักหลุดปาก รุ่งเช้าของอีกวัน กี่ไม่เห็นอะไรเลยจริงๆนะพี่ เธอพูดกับตัวเองเบาๆอย่างรู้สึกสำนึกผิดขณะยืนพิงหน้าต่างกระจกมองดูคนหลับตาพลิ้มอยู่บนเตียงนุ่ม โดยมือข้างหนึ่งก็ลูบที่ริมฝีปากตัวเองไปด้วย เธอแทบไม่ได้นอนตลอดทั้งคืนเพราะความเป็นห่วงอาการของคนเป็นพี่มิหนำซ้ำยังคิดวนอยู่แต่กับสัมผัสครั้งแรกที่ได้รับในขณะที่อีกคนควบคุมสติตัวเองไม่ได้อีก มันเป็นความรู้สึกดีที่ปนอยู่ในความรู้สึกผิดลึกๆเฮ้ย เธอเผลอถอนหายใจเสียงดังจนคนที่นอนหลับอยู่ได้ยินและรู้สึกตัววรานิชขยับตัวเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆลืมตาตื่น อ้าวบุ้งกี เธอเอ่ยทักน้ำเสียงงัวเงียและทำท่าจะยันตัวลุกขึ้น เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งลุก น้องสาวร้องปรามพลางถลาเข้าไปโน้มตัวดึงผ้านวมขึ้นปิดร่างอีกคนไว้จนมิดคอ ในตอนนั้นเองวรานิชจึงได้รู้ตัวว่าเธอไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าเลยสักชิ้นเดียว หัวคิ้วทั้งสองข้างเริ่มขมวดชนกันราวกับกำลังคิดไล่ลำดับเหตุการณ์ เกิดอะไรขึ้น เธอจำได้ว่า เมื่อวานนี้ได้ดื่มน้ำส้มที่ธันวลินส่งมาให้แล้วมีอาการแปลกๆซึ่งเธอคิดว่าในน้ำส้มนั้นมีสารบางอย่างปะปนอยู่แน่นอน และก็จำได้ว่าเธอรู้สึกมีอารมณ์ทางเพศแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ จนต้องคว้าเอาแทนวลินมากอด แล้วหลังจากนั้นล่ะ เธอทำอะไรกับแทนวลิน หรือแทนวลินทำอะไรกับเธออย่างนั้นหรอ คิดมาถึงตรงนี้ก็ยกมือขึ้นกุมขมับเพราะรู้สึกผิดกับตัวเองที่อาจเผลอปล่อยตัวไปมีอะไรกับคนรักเก่าไปแล้ว โว้โว้โว้ กี่ไม่ได้ทำอะไรพี่เลยนะไม่ได้เห็นอะไรของพี่เลยด้วยสักนิดเดียวก็ไม่เห็นเลยค่ะ กุลรพีไม่รู้หรอกว่าอีกคนกำลังคิดอะไรอยู่แต่เพียงเห็นทำสีหน้าไม่สู้ดีแบบนั้นแล้วก็ต้องรีบร้องโวยวายไว้ก่อนเพราะคิดเอาเองว่าคนเป็นพี่จะเข้าใจผิดกล่าวหาว่าเธอฉวยโอกาสพอน้องสาวโวยวายเสียงดังวรานิชก็หันกลับมามองหน้ากันทันควัน พลันสายตาจึงได้สะดุดเข้ากับรอยช้ำ สามถึงสี่ จุดปรากฏเด่นอยู่ตรงซอกคอของคนตรงหน้าแล้วก็พาให้ใจหายวาบ นั่นพี่ทำอะไรกี่หรือเปล่า พอเห็นสายตาของอีกคนจับจ้องอยู่ที่ซอกคอตัวเองก็ต้องรีบดึงตัวออกห่างมายืนตัวตรง เปล่าค่ะ รีบปฏิเสธรัวเร็วพร้อมกับยกมือข้างหนึ่งขึ้นลูบต้นคอของตัวเองไปด้วยเบาๆ พี่ไม่ได้ทำอะไรกี่เลย แน่นอนว่าเธอไม่ได้เชื่อในทันที แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร จากนั้นจึงกวาดสายตาไปโดยรอบห้อง ราวกับมองหาอะไรบางอย่าง แล้วแทนล่ะ ได้ยินชื่อนี้แล้ว คนเป็นน้องก็เหลือกตาขึ้นมองบนเพดานทันที พลางถอนหายใจดังตามออกมา ให้พี่สาวได้เลิกคิ้วมองอย่างรอฟังคำตอบ กลับไปตั้งแต่เมื่อวานละค่ะ พี่กับแทน อยากจะถามย้ำเพื่อความแน่ใจ แต่ก็กลับกระดากอายทำให้ไม่กล้าพูดออกมา จึงได้แต่กระชับผ้านวมแน่น แล้วหลุบตาลงมองผืนผ้านุ่มหนา ที่กำลังคลุมร่างตัวเองอยู่ ให้อีกคนเข้าใจได้ว่าเธอกำลังหมายถึงเรื่องอะไร อืม พี่แทนเขายังไม่ทันจะได้ทำอะไรพี่หรอกค่ะ แล้ว เธอค่อยๆทัดตัวลุกขึ้นนั่ง กระชับผ้านวมไว้กับหน้าอกแน่น เสื้อผ้าพี่ล่ะคะ ช่วยบอกพี่ทีได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง พี่จำอะไรไม่ได้เลยจริงๆหรอคะ ก็ไม่ถึงกับจำอะไรไม่ได้เลยเสียทีเดียว เพราะพอเริ่มนิ่งคิด นึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ก็เหมือนจะจำได้บ้างเลือนลาง ใช่ เธอจำได้ว่าจูบกับคน คนหนึ่ง แต่ก็จำได้ไม่แน่ชัดว่าคนคนนั้นเป็นใคร วูบแรก เธอคิดว่าเป็นแทนวลิน แต่เมื่อปลายตากลับมามองหน้าน้องสาวแล้ว ก็ใจหวิวว่า หรือจะเป็นบุ้งกี น้องสาวเลิกคิ้วสูงทันทีที่ถูกอีกคนมอง จึงเม้มริมฝีปากแน่นด้วยความเก้อเขิน แน่ล่ะ คนคนนั้นอาจเป็นบุ้งกี ซึ่งรอยที่คอของน้องสาวนั้นก็คงจะเป็นเธอนั่นเองที่เป็นคนทำ ไม่ค่ะ พี่จำไม่ได้ เพียงแค่คิดว่าเมื่อคืนอาจมีอะไรกับคนเป็นน้องไปแล้ว ก็ทำเอารู้สึกเสียศูนย์ไปเลย แต่ทว่าภาพที่จำได้แบบเลือนลาง มันถูกตัดแค่ตอนที่เธอกำลังจูบแบบเร่าร้อนกับใครคนหนึ่ง ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายหลังจากนั้น เธอก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยจริงๆ พี่แทนมันเลวมากเลยนะพี่ ใจหายวาบขึ้นมาทันทีกับประโยคที่คนตรงหน้าพูด แทนวลินเป็นคนที่เธอรักมากเมื่อครั้งอดีต ซึ่งเธอเองก็ไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้ คนที่เธอเคยรักมากนั้น จะกลับมาทำร้ายกันด้วยวิธีแบบนี้ อืม นางใช้ Spanish Fly Defy กับพี่ด้วยนะ ฮึวรานิชขมวดคิ้ว แล้วถลึงตาโต ด้วยความตกใจ แม้จะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองถูกมอมด้วยยาปลุกเซ็ก แต่ก็ไม่คาดคิดว่าแทนวลินจะใช้ตัวยาที่มีฤทธิ์แรงขนาดนี้ มันกะจะกลับมาเคลมพี่ไง พูดมาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องกัดฟันกรอดด้วยความโกรธจัด จนลืมเรื่องที่กำลังเขินอายเมื่อครู่ไปชั่วขณะ ให้เผลอเดินไปหย่อนตัวลงนั่งบนเตียงข้างกัน โชคดีนะคะ ที่กี่มาเจอก่อน ไม่งั้นนะ พี่คง พลันได้หันมาสบตาคำพูดต่อไปก็ถูกกลืนหายไปในทันที ภาพตอนที่จูบกันอย่างเร่าร้อนเมื่อคืนนี้ แวบเข้ามาในหัว จนตัวเริ่มร้อนเผาขึ้นมาอีกครั้ง เธอกระพริบตาถี่แล้วแอบกลืนน้ำลายลงคออย่างระงับอารมณ์รุ่มร้อนข้างใน พลางเบือนหน้าหนีกันไป ขอบคุณนะคะ ไม่พูดเปล่ายังขยับตัวเข้าไปนั่งเบียดกัน ให้อีกคนได้หัวใจเต้นรัวเร็วไปกันใหญ่ อืม เธอพยักหน้าทีโดยไม่ได้หันกลับไปมอง นั่นแหละวรานิชจึงได้เห็นรอยช้ำตรงซอกคอของคนตรงหน้าได้อย่างชัดเจน ชัดเลย รอยจูบ รอยดูด เป็นรอยที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ ทำให้มั่นใจเต็มร้อยเลย ว่าเป็นฝีมือของเธอเองอย่างแน่นอน เจ็บไหมคะ ถามพลางจิ้มปลายนิ้วไปที่รอยช้ำนั้นแล้วลูบเบาๆ ให้ตายสิ เธอไม่เคยชอบการทิ้งร่องรอยแบบนี้เลย ไม่ชอบให้ใครทำกับเธอ และไม่เคยคิดจะทำกับใครด้วย แต่เป็นเพราะผลของฤทธิ์ยาสินะ ที่ทำให้เธอทำแบบนี้กับคนคนนี้ได้ ไม่ ไม่ ไม่เจ็บค่ะ แทบจะทันทีทันใดที่เธอรีบยกมือขึ้นมาปิดเอาไว้ ขอโทษนะคะ อืม รีบหันกลับมามองหน้ากันทันควัน ขอโทษเรื่องอะไรคะ ก็เรื่อง บอกพลางยกมือขึ้นลูบซอกคอตัวเองเบาๆ ให้อีกคนเข้าใจความหมายได้เอง เออ พี่ลุกไปอาบน้ำก่อนดีกว่าค่ะ จะได้ออกไปทำงาน เดี๋ยวกี่จะไปทำข้าวต้มให้นะ พูดจบก็รีบเดินหลบออกไปจากห้องนอนทันที ทิ้งให้พี่สาวได้มองตามแผ่นหลัง พลางถอนหายใจยาวออกมาด้วยความรู้สึกกังวลในใจ เป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นบ้างไหม น้องสาวถามพลางเลื่อนชามข้าวต้มออกไปด้านหน้า ในขณะที่อีกคนกำลังหย่อนตัวลงนั่งที่เก้าอี้ทรงสูงหน้าเคาน์เตอร์บาร์ฝั่งตรงข้ามกัน ตอนนี้วรานิชอยู่ในชุดพร้อมทำงาน ซึ่งเป็นชุดเดรสกระโปรงยาวครึ่งหัวเข่าสีฟ้าอ่อนดูเรียบร้อย ผมที่ปล่อยตรงยาวถูกรวบพาดบ่าไว้ด้านหนึ่ง อืม เธอตอบพลางวางกระเป๋าถือใบย่อมไว้บนเคาน์เตอร์บาร์ ก่อนจับช้อนค่อยๆคนข้าวต้มในชาม เราควรแจ้งความกันดีไหมคะ น้องสาวเสนอความคิดเห็นด้วยสีหน้าจริงจัง แต่ทว่าวรานิชไม่อยากให้เป็นเรื่องราวใหญ่โต จึงได้แต่ปลายตามองหน้าน้องสาวแวบหนึ่ง แล้วก้มลงมองข้าวต้มในชามตามเดิม อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะ โห พี่ เรื่องที่พี่แทนทำกับพี่เมื่อวาน มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะ เธอเผลอตัวโวยวายเสียงดัง เพราะเพียงแค่นึกถึงเหตุการณ์ที่เกิด ก็ทำให้รู้สึกโมโหขึ้นมาอีก เอาไว้พี่จะคุยกับเขาเองค่ะ ว่าจบก็ยกช้อนตักข้าวต้มเข้าปากช้าๆ อย่างคนใจเย็น ให้คนเป็นน้องได้เบ้ปากเหลือกตามองบนเพดาน อย่างไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไรนัก ถ้ากี่รู้ว่าพี่ใจดีขนาดนี้นะ เมื่อวานกี่คงชกหน้าพี่แทนให้ดั้งยุบคามือไปแล้วแหละ ฟังแล้วก็หลุดเสียงหัวเราะออกมาเบาๆ โหดจังเลยค่ะ จริงนะพี่ เธอบอกด้วยสีหน้าจริงจัง พลางเดินอ้อมเคาน์เตอร์บาร์ไปนั่งที่เก้าอี้ตัวข้างกัน ถ้าไม่ติดว่าเป็นห่วง กลัวว่าพี่จะเป็นอะไรไปนะ พี่แทนคงไม่ได้เดินกลับออกไปในสภาพสวยๆแบบนั้นหรอก วรานิชถึงกับต้องเงยหน้าขึ้นมาระบายยิ้มอ่อน ให้กับคนที่กำลังพูดจริงจัง อย่างนึกเอ็นดู เป็นห่วงพี่เหรอคะ เธอแกล้งพูดหยอกและอมยิ้มกลุ้มกลิ่มไม่หุบ ให้อีกคนได้เลิกคิ้วเม้มริมฝีปากสนิทด้วยความเก้อเขิน ก็ต้องเป็นห่วงสิคะ กุลรพีบอกน้ำเสียงอ่อย พลางลูบต้นคอตัวเองไปด้วย และเมื่อได้เห็นรอยแดงที่ซอกคอคนตรงหน้าอีกครั้ง ก็นึกอะไรขึ้นมาได้ จึงหันไปล้วงหยิบบางอย่างจากในกระเป๋าถือที่วางอยู่ใกล้ๆออกมา มันเป็นแป้งพับผสมรองพื้น ซึ่งอยู่ในตลับพลาสติกกลมสีพิงโกล ขนาดพอดีกับอุ้งมือเธอนั่นเอง มาค่ะ พี่ทาให้ ว่าแล้วก็ขยับเก้าอี้เข้าไปใกล้กัน ให้น้องสาวได้ตีหน้าเหวอเล็กน้อย แต่ทว่าก็เข้าใจเจตนาของพี่สาวได้ในทันที จึงรวบผมขึ้น เผยให้เห็นรอยที่ต้นคอได้อย่างชัดเจน หัวใจเริ่มเต้นละรัว และร้อนเผาที่ใบหน้า เพราะในหัวแอบคิดไปถึงช่วงจังหวะที่คนตรงหน้านี้ฝากรอยแดงไว้ที่คอเธออีกแล้ว เดี๋ยวคุณพ่อเห็นเข้าจะโดนดุเอา พี่สาวพูดเบาๆ คล้ายเป็นเสียงกระซิบ ให้อีกคนได้ปลายตามองหน้ากันและอมยิ้มอ่อน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอคุณพ่อเท่าไหร่ คงไม่ทันได้เห็นหรอกมั้งคะ หมอการอีกล่ะ ขานั้นถ้าได้เห็นน้องสาวมีรอย เอ่อ จะพูดว่ารอยจูบหรือรอยดูดก็รู้สึกกระดากอายขึ้นมาเสียเอง จึงชะงักไปอึดใจหนึ่งก่อนพูดต่อ เอ่อ มีรอยแดงเต็มคอแบบนี้ คงเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ อีกครั้งที่กุลพีเริ่มรู้สึกหน้าร้อนเผาเมื่อปลายตามองหน้าคนที่กำลังโบกแป้งพับที่คอให้อย่างทนุถนอม จนต้องหาเรื่องชวนคุยต่อ เพื่อกลบเกลื่อนอาการที่เป็น ก็เพราะพี่แทนคนเดียวเลย อย่าให้กี่เจอหน้าอีกนะคะ จะต่อยแบบไม่ยั้งมือเลย เอาจริงเหรอคะ เอาจริงสิคะ มาเล่นใช้วิธีสกปรกกับคนที่กี่รักแบบนี้ กี่ไม่มีทางปล่อยให้ได้เดินหน้าสวยๆ ลอยไปลอยมาหรอกค่ะ พูดจบก็แทบอยากจะตบปากตัวเองรัวๆ ที่เผลอตัวพูดไปตามความคิดแบบยั้งปากไม่ทัน คนที่กี่รัก อย่างนั้นหรอ ช่างเป็นคำที่ฟังแล้วทำให้พี่สาวรู้สึกดีต่อหัวใจ จนเผลอระบายยิ้มบางออกมาไม่หุบ ส่วนคนเป็นน้อง ตอนนี้ก็ได้แต่เม้มริมฝีปากสนิท โดยที่หัวใจเต้นรัวเร็วด้วยความรู้สึกตื่นเต้น ราวกับเพิ่งได้บอกรัก คนที่แอบรักแอบชอบอยู่อย่างไรอย่างนั้นเลย ตอนที่สิบห้า แกล้งแซว ในช่วงบ่ายของวันนั้น กุลรพีมานั่งรอวรานิชอยู่ที่ศูนย์อาหารของโรงพยาบาล เพราะหวังว่าจะได้กินข้าวมื้อกลางวันพร้อมกัน เธอหยิบ iPad ขึ้นมาเปิดอ่านบทเรียนทบทวนได้สักพักใหญ่ๆ วรานิชก็เดินเข้ามานั่งข้างกัน พร้อมกับไอราดาที่หอบโน้ตบุ๊กมานั่งที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามด้วย ทำไมมาเร็วจัง ช่วงบ่ายไม่มีเรียนหรอคะ วรานิชเปิดฉากสนทนาทันทีที่หย่อนตัวลงนั่งเรียบร้อยแล้ว มีค่ะ แต่วันนี้อาจารย์ปล่อยไว้ แล้วกินข้าวหรือยังคะ น้องสาวส่ายหัวดิกแล้วอมยิ้มอ่อน รอกินพร้อมพี่ไงคะ อยู่จะกินอะไรล่ะ เดี๋ยวไอจัดการให้ พอได้จังหวะ ไอรดาก็หันไปถามคุณหมอสาวตามนิสัยของคนชอบบริการเหมือนเช่นเคย โดยไม่ลืมที่จะหันมาถามคนเป็นน้องด้วย แต่ทว่าไอรดายังไม่ทันจะได้เอ่ยปากถามไป กุลรพีก็รีบพูดสวนขึ้นมาเสียก่อนว่า เออไม่ต้องพี่ เดี๋ยวกี่ไปซื้อเองค่ะ ว่าแล้วก็หันกลับมาหาคนที่นั่งอยู่ข้างกัน พี่หมอนิดจะกินอะไรคะ เดี๋ยวกี่ไปซื้อให้พร้อมกับของกี่เลย คนถูกถามอมยิ้มกริ่ม มองหน้าไอรดาสลับกับหน้าน้องสาวทีหนึ่ง ให้ไอรดาได้เลิกคิ้วยักไหล่เป็นเชิงบอกกันว่าตามสบาย งั้นพี่ขอเป็นราดหน้าทะเลค่ะ น้องสาวพยักหน้ายิ้มรับ ก่อนหันกลับมาหาคนที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม พี่ไออ่ะเอาอะไรไหมคะ คนถูกถามเม้มริมฝีปากอมยิ้มเล็กน้อย แล้วส่ายหน้าไปมา ในขณะที่กำลังหยิบโน้ตบุ๊กเปิด ไม่เป็นอะไรค่ะ thank you กุลรพีระบายยิ้มบาง ก่อนลุกเดินตรงไปยังโซนร้านขายอาหารที่ตั้งเรียงติดยาวอย่างเป็นระเบียบ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากโต๊ะที่พวกเธอนั่งมากนัก ใช้เวลาไม่เกินสิบนาที เธอก็เดินกลับมาพร้อมกับถือถาดอาหารมาด้วย ราดหน้าของพี่หมอนิดค่ะ บอกพลางยกชามราดหน้าวางตรงหน้าหญิงสาว แล้วจึงอ้อมมานั่งประจำที่ตัวเอง โดยวางถาดพลาสติกที่ยังคงเหลือราดหน้าอีกหนึ่งชามลงตรงหน้าตัวเอง กินราดหน้าเหมือนกันเลยล่ะคะ วรานิชหันมองที่ชามอาหารของน้องสาว แล้วก็ยิ้มอ่อน ใช่ค่ะ เธอหันมายิ้มตอบก่อนจะรวบผมที่ปล่อยตรงยาวมาพาดบ่าไว้ด้านหนึ่ง เผยให้เห็นต้นคอขาวที่มีรอยช้ำแดงเป็นวงอยู่หลายจุด ไอราดาถึงกับผุดรอยยิ้มกว้าง เมื่อสายตาสะดุดเข้ากับรอยแดงที่ต้นคอของคนตรงหน้านั้น ไม่ต้องบอกก็รู้ได้ทันทีว่ารอยนั้นเกิดจากอะไร วิธีที่ไอแนะนำไปได้เธอลองใช้แล้วใช่ไหมล่ะ ไอราดาเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มกรุ้มกริ่ม เออ ทีแรกก็ยังไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่ไอราดาพูดสักเท่าไหร่ แต่เมื่อเห็นรอยยิ้มกริ่มกับสายตาเป็นประกายวิบวับที่จ้องมองมายังต้นคอตัวเองแล้วนั้น ก็ทำให้ได้รู้ทันทีว่าคนตรงหน้าพูดถึงเรื่องอะไร เส้นผมที่เพิ่งถูกรวบไปพาดบ่าข้างหนึ่ง จึงถูกรวบกลับมาปิดรอยช้ำที่ซอกคอเอาไว้ทันที พลันหัวใจเต้นทีและร้อนเผาไปหมดทั้งตัว เมื่อหันมองคนนั่งข้างกันที่กำลังระบายยิ้มบางไม่หุบ เป็นยังไงบ้างอะ แค่ได้กันหรือได้คบกันแล้ว เห็นท่าทางเลิ่กลั่กของน้องสาวแล้ว ก็อดที่จะพูดจาสองแง่สองงามแกล้งแซวกันไม่ได้ พี่พูดอะไรเนี่ย ได้คบได้กันอะไรไม่เห็นจะเข้าใจเลย กุลพีบอกรัวเร็ว พลางก้มหน้างุดแล้วยกช้อนตักราดหน้าเข้าปากแก้เขิน ในขณะที่คนแกล้งแซวแหงนหน้าหัวเราะร่วนด้วยความชอบอกชอบใจ วรานิชที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ก็ได้แต่ระบายยิ้มตามเสียงหัวเราะของไอราดา ก่อนเอ่ยถามออกไปบ้าง พูดเรื่องอะไรกันคะเนี่ย ก็ เฮ้ย น้องสาวรีบเงยหน้าขึ้นมาร้องทักขัดเสียงดัง ให้คนกำลังจะอธิบายได้กลืนคำที่พูดต่อลงคอไปทันควัน วันนี้ทำไมพวกพี่มาพร้อมกันล่ะคะ ไอราดาได้แต่อมยิ้ม แล้วยักไหล่ทีหนึ่ง อย่างรู้ทันว่าคนถูกแกล้งแซวกำลังเสียอาการ เลยทำเป็นเฉยไฉเปลี่ยนเรื่องไป ก็เพิ่งจะได้เจอกันตอนจะเดินเข้ามาในศูนย์อาหารนี้ละค่ะ วรานิชตอบพลางหันไปยิ้มให้กับไอราดาที่ยังคงคลี่ยิ้มไม่หุบเช่นกัน อ๋อ ค่ะ เธอพยักหน้ารับทราบและปลายตามองคนชอบแกล้งที่กำลังนั่งยิ้มกรุ้มกริ่มอยู่ฝั่งตรงข้ามก่อนจะถลึงตาโตใส่ด้วยความหมั่นเคี้ยว เพียงพูดถึงเรื่องแบบนี้เธอก็อายมวนแทบจะมุดลงไปอยู่ใต้โต๊ะแล้วนี่ยังจะมาพูดต่อหน้าพี่หมอนิดอีกก็ยิ่งเขินอายกันไปยกใหญ่สิ พี่สาวอยู่เป็นยังไงบ้างล่ะ จู่ๆไอราดาก็ถามถึงขึ้นมาเหตุเพราะไม่ได้เจอกันเลยนับตั้งแต่วันที่เธอแกล้งป่วยลัดคิวคนไข้เข้าไปหากันนั่นแหละ ก็สบายดีค่ะ คุณระพีตอบสั้นๆให้ไอราดาพยักหน้าเนิบรับทราบซึ่งนั่นไม่ใช่คำตอบที่เธออยากได้ยินเท่าไรนักเพราะรู้อยู่แล้วว่าคนที่ถามถึงนั้นต้องสบายดีอย่างแน่นอน ไม่ได้เจอเลยตั้งแต่ที่เขาเอารถออกจากศูนย์แล้ว เหมือนพูดตัดพ้อกับตัวเองลอยๆในขณะที่สายตาจับจ้องอยู่กับตรงหน้าจอโน้ตบุ๊กให้สองสาวที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามได้ระบายยิ้มบางเมื่อเห็นคนที่กำลังเอ่ยถึงกำลังเดินตรงเข้ามาหากันอยู่ไกลๆนั่นเอง คงคิดถึงพี่กาลสินะ คุณระพีแกล้งแซวให้เจ้าตัวได้เหลือบตาขึ้นมามองหน้ากันแวบหนึ่ง อืม เพียงเสียงที่ตอบจากลำคอก็ทำให้ทั้งสองสาวต่างมองหน้ากันและอมยิ้มอ่อนซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่การทีราเดินมาหยุดยืนอยู่ตรงด้านหลังของไอราดาพอดี คิดจะจีบพี่การเหรอคะ ได้ทีก็แกล้งแซวใหญ่พร้อมกับอมยิ้มจนแก้มแทบแตกเพราะทันทีที่ยิงคำถามออกไปอีกคนก็รีบเงยหน้าขึ้นมองกันทันทีเช่นเดียวกับการทีราที่ยืนฟังอยู่ด้วยก็ถลึงตาใส่จนลูกตาแทบจะหลุดออกมานอกเบ้าตาอยู่แล้ว พูดอะไร การทีราทำเสียงเข้มดุน้องสาวให้ไอราดาได้รีบหันควับมามองกันทันที น้องสาวหัวเราะร่วนชอบใจที่แกล้งหยอกได้ทั้งสองคนในเวลาเดียวกัน ใช่ ไอราดาหันกลับมามองจอโน้ตบุ๊กก่อนเหลือบตามองหน้าวรานิชเป็นเชิงขออนุญาตให้เจ้าตัวได้อมยิ้มแล้วยักคิ้วเบาๆราวกับบอกกันเป็นนัยๆว่าตามสบาย ถึงแม้จะไม่ได้มีความสัมพันธ์กันในเชิงชู้สาวแต่ทว่าวรานิชก็เป็นคนที่เธอเฝ้าตามจีบมาตลอดหลายปีซึ่งหากตอนนี้เธออยากเปลี่ยนใจไปจีบคนอื่นจึงคิดว่าควรบอกให้อีกคนรู้ตัวด้วยเพื่อเป็นการให้เกียรติกัน ไอราดาไม่ได้มีอาการเก้อเขินอย่างที่คุณระพีตั้งใจจะให้เป็นกลับเป็นการทีราเสียเองที่มีอาการแบบนั้นถึงขั้นเลื่อนเก้าอี้ตัวข้างกันกับไอราดามานั่งแบบตัวเกร็งๆไปเลย จีบตอนนี้คงช้าไปแล้วมั้งพี่ หึ การทีรารีบหันมาถลึงตาใส่คนเป็นน้อง เป็นเชิงห้ามปรามไม่ให้พูดถึงเรื่องนี้อีก และเมื่อคนเป็นน้องเห็นสีหน้าเรียบนิ่งของพี่สาวแท้ๆ แล้วก็รู้สึกใจแป้วขึ้นมา ให้คิดไปเองว่าคงจะไม่ชอบใจอีกแล้วเป็นแน่ ที่เธอแกล้งถามคำถามแบบนั้นไป รอยยิ้มที่คลี่อยู่เมื่อครู่จึงค่อยๆเลือนหายไปทันที อย่าบอกนะว่าหมอการแอบซุกแฟนไว้อะ วรานิแกล้งแซวบ้าง ไม่ใช่แบบนั้นนะ เธอรีบปฏิเสธรัวเร็ว ราวกับเกรงว่าคนที่นั่งอยู่ข้างกันนี้จะเข้าใจผิดอย่างไรอย่างนั้น แล้วถ้าไอจีบอยู่ตอนนี้มันจะช้าไปยังไงล่ะ คุณพูดอะไรเนี่ย การทีราหันมาย่นหัวคิ้วใส่ เธอรู้อยู่แล้วว่าอีกคนกำลังพูดถึงเรื่องอะไร แต่ก็ยังจะแกล้งถามแก้เขินไปอย่างนั้นเอง ไอพูดจริงๆนะ ไอจะจีบยู ว่าแล้วก็ปลายตามองไปทางด้านวรานิชอีกครั้ง ให้อีกคนได้ระบายยิ้มบางออกมาด้วยความยินดี โอ๊ย พูดอะไรของคุณเนี่ย บ้าบอ ไม่พูดเปล่า แต่ยังหันไปตีต้นแขนของอีกคนด้วยทีนึง จะจีบพี่การด้วยวิธีไหนล่ะคะ กุลพีรีบพูดแทรกขึ้นมา เพราะเพิ่งนึกขึ้นได้ถึงเรื่องการจีบสาวในแบบที่อรดาเคยแนะนำ ก็ แบบรวบหัวรวบหางอย่างที่พี่เคยบอกไม่ได้นะคะ กี่ไม่อนุญาต ฮะ เสียงการทีราและวรานิชร้องดังพร้อมกัน เฮ้ย ยูพูดอะไรของยูเนี่ย ก็พูดแบบที่พี่ไอเคยแนะนำกี่มาไงคะ พูดพลางทำลอยหน้ายิ้มเยอะอย่างผู้ชนะ ให้ไอรดาได้ทำตาโตใส่กลับมาบ้าง เธอจะทะลึ่งใหญ่แล้วนะบุ้งขี การทีราต้องเป็นฝ่ายพูดขึ้นมา น้องสาวจึงหุบยิ้มลงได้ แล้ววันนี้จะกลับบ้านไหมเนี่ย อืม กลับสิ ตอบพลางยกแก้วน้ำขึ้นจิบช้าๆ แล้วเมื่อคืนไปอ่านหนังสืออยู่หอใคร ไม่เห็นโทรมาบอกเลย ดีนะที่คุณพ่อขึ้นนอนเร็ว ไม่งั้นคงเป็นเรื่องอีก เออ วรานิกำลังจะเอ่ยปากบอก ทว่าน้องสาวกลับชิงพูดบทขึ้นมาก่อนอย่างรวดเร็ว อยู่หอหมอติน พูดถึงชื่อหมอติน การทีราก็พยักหน้าถี่อย่างเข้าใจและหมดห่วง เพราะมาตินหรือหมอตินที่อีกคนกล่าวถึงนั้น เป็นเพื่อนที่น้องสาวสนิทที่สุด ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมปลายแล้ว มาตินเป็นผู้ชายที่มีใบหน้าหล่อเหลา ทว่ามีจริตจะก้านละไม้คล้ายผู้หญิง ซึ่งเธอวางใจได้สนิท หากน้องสาวไปอ่านหนังสือที่หอของหมอตินเมื่อไหร่ ก็มักจะต้องมีเพื่อนผู้หญิงอยู่ด้วย ไม่ต่ำกว่าสี่คนแน่นอน อืมๆ ทีหลังก็โทรมาบอกบ้าง ส่งข้อความมาก็ได้ อืม น้องสาวพยักหน้าทีๆที่ตั้งใจพูดปดไปแบบนั้นก็เพราะไม่อยากให้อารดาจ้องจับผิดเธอก็เพียงเท่านั้นเอง ซึ่งแน่นอนว่าหากไอรดารู้ว่าเมื่อคืนเธออยู่กับพี่หมอนิดทั้งคืนแล้วยังมีรอยช้ำที่คอแบบนี้ก็คงจะจับโยงเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เอามาแกล้งแซวกันไม่หยุดเป็นแน่ ขอดูรอยที่คอหน่อยได้ไหมคะ วรานิชพูดขึ้นหลังจากที่พากันเดินมาตามทางแนวตึกจนกระทั่งถึงมุมทางเลี้ยวซึ่งเป็นทางเชื่อมระหว่างศูนย์อาหารและตึกศูนย์หัวใจแล้ว ฮะ ก็เมื่อเช้าพี่โบกแป้งรองพื้นไปให้แล้วทำไมคุณไอยังมองเห็นรอยได้อีกล่ะ อ๋อ เธอพยักหน้าเนิบอย่างเข้าใจแล้วลูบต้นคอตัวเองไปด้วยเบาๆพลางหันมองซ้ายขวาเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีผู้คนเดินผ่านไปมาก่อนจะรวบเส้นผมเปิดซอกคอให้พี่สาวได้ดู เออเห็นชัดจริงด้วยแหละ คือเมื่อเช้ากี่แวะไปหอเพื่อนมาค่ะไปถึงเพื่อนๆกำลังลงเล่นน้ำในสระกัน กี่ก็เลยลงไปเล่นด้วยแป๊บหนึ่งมันคงหลุดตอนที่กี่อาบน้ำล้างตัวแหละมั้งคะ <laughs> เมื่อเช้าไม่ได้เข้าเรียนเหรอคะ เข้าสิคะแต่เมื่อเช้าออกเช้ามากมาก แล้วมีเรียนช่วงสายก็เลยมีเวลาลงสระกับเพื่อนแป๊บหนึ่งค่ะ อ๋อแล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ยพี่ไม่ได้เอากระเป๋ามาด้วยสิ ไม่เป็นอะไรหรอกพี่ปล่อยผมบางๆเอาไม่มีใครได้ทันได้เห็นหรอกค่ะวรณิตกอดอกหลวมๆก่อนยกปลายนิ้วมือข้างหนึ่งขึ้นเขี่ยปลายจมูกตัวเองเบาๆพร้อมกับระบายยิ้มบาง แต่คุณไอก็ได้เห็นแล้วไง น้องสาวถึงกับหลุดหัวเราะออกมาเสียงดังด้วยความเก้อเขิน กี่ไม่ระวังตัวเองเลยค่ะเกือบทำให้พี่เดือดร้อนเลย <laughs> คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งคะ กุลพีอมยิ้มบางไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องรอยที่ซอกคอตัวเองสักเท่าไรนักเพราะมันชวนให้ต้องนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกทีจึงทำเป็นพลิกแขนดูนาฬิกาทรงสปอร์ตที่ข้อมือตัวเองก่อนพูดเปลี่ยนเรื่องไป อืม ที่ขึ้นไปทำงานได้แล้วมั้งคะ อืมโอเคค่ะ เดี๋ยวกี่ไปรอที่เดิมนะคะ เธอหมายถึงบริเวณโต๊ะหินอ่อนในสวนหย่อมข้างตึกศูนย์ซึ่งเป็นที่ที่เธอมักจะไปรอเมื่อนัดไว้ว่าจะไปอ่านหนังสือที่คอนโดด้วยกันนั่นเอง โอเคค่ะ และในทันทีที่วรานิชเดินลับหายเข้าไปในตัวอาคารเบื้องหน้า พลันหัวใจของกุลรพีก็เต้นรัวเร็วขึ้นเมื่อได้เห็นแทนวลินกำลังเดินผ่านไปอีกด้านหนึ่งของทางเดินที่เชื่อมระหว่างตึกซึ่งเป็นคนละทางกับที่พี่สาวเดินจากไปเธอจึงไม่รอช้ารีบเร่งฝีเท้าก้าวตามกันไปทันที